สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมพระกรุ ที่เป็นพระกรุที่ ขึ้นกรุมากที่สุดใน จังหวัด กำแพงเพชรนะครับ พระพิมพ์นี้ บรรดา เซียนพระยุคเก่าๆเรียก พระนางกำแพง นะครับ ซึ่งประวัติพระนางกำแพงนี้ ตามเจดีย์ของเมือง กำแพงเพชร นะครับ หรือว่าเมืองชากังราวในยุคสุโขทัยนะครับ สมัยพญาลิไทย ที่มา สร้างบ้านสร้างเมืองนะครับจังหวัด กำแพงเพชรในปัจจุบันนะครับ อดีตก็คือชื่อเมืองชากังราว นะครับซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน ของเมืองสุโขทัย นะครับ ตามเจดีย์โบราณ ตามไห พระกรุ นะครับเวลาไปขุดค้นเจอ ก็จะมีพระพิมพ์ นี้แหละครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับส่วนมากก็จะเป็นเนื้อชินเงิน บางๆนะครับ มีพิมพ์ ตื้นนะครับองค์ที่เป็นหนาๆก็มีนะครับส่วนมากจะเป็นองค์บางๆนะครับเป็นเนื้อชิน เป็นเนื้อชินเงินนะครับโดยส่วนมากนะครับ ก็จะสวยหรือไม่สวยนะครับ เนื้อจะผุพังหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับ ไหนะครับว่ามีความชื้นไหมไหแตกไหม นะครับถ้ามีความชื้นมากถ้าไหแตก องค์พระก็จะระเบิด นะครับ ก็จะไม่สวยนะครับส่วนองค์นี้ก็มี บิ่นๆตรงข้างๆนะครับ เพราะว่าเป็นพระเนื้อชินที่บาง นะครับมีรอยบิ่นๆนะครับขององค์พระนะครับ พระพิมพ์นี้ผมได้มาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่ง ผมได้ จากคนที่เขา เก็บสะสมนะครับที่ไป เหมามาจากผู้ที่เขาได้มาเป็นไหนะครับ ส่วนมากก็พระจะชำรุดนะครับที่สมบูรณ์สมบูรณ์มีน้อยนะครับ ผมได้มา ทั้งหมดประมาณแปดองค์นะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว นะครับพอได้มาผมก็ นำองค์พระไปส่งประกวดนะครับที่กรุงเทพ งานที่ศูนย์ราชการนะครับ ก็กรรมการก็รับพระนะครับเป็นพระแท้นะครับผมส่งประกวด พระ โต๊ะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งเป็น เป็นพระ ประเภทพระเนื้อชินยอดนิยมของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระนางกำแพงนะครับกรรมการก็ รับพระนะครับก็รับรอง ว่าเป็นพระแท้ นะครับ ตาม ที่ผม ได้ส่งประกวดนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้นำพระนะฮะบางองค์นะครับไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือนะครับ และก็แบ่งให้กับ พนักงานของผมนะครับที่ติดตามผมไป ทำงานนะครับ แล้วก็บางองค์ที่เหลือๆก็แบ่งปล่อยให้เช่าบูชาไป นะครับปัจจุบันเหลืออยู่ที่ผมแค่สององค์นะครับมีองค์นี้แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็ ตรงที่พระสอขาด นะครับเพราะว่าผมเอาไว้ดูเป็นเป็นครูนะครับว่าพระครูนี้เนื้อประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ผมอยู่เหลืออยู่สององค์นะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์ นะครับ ตามองค์พระไม่มีการ หัก นะครับ ให้ท่านผู้ชมชมกัน ชัดๆกับแสงแดด อ่อนๆช่วงบ่ายๆนะครับ การส่องพระกรุของผมนี่ผมจะส่องกับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าแล้วก็ยามบ่าย นะครับจะได้ส่องเห็นเนื้อในขององค์พระนะครับเห็นความเก่าขององค์พระนะครับ ส่องไปก็ภาคภูมิใจนะครับว่าพระที่สร้างมาเป็น หกเจ็ดร้อยปีนะครับ มาอยู่ที่มือเราให้เรามานั่งส่อง นะครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากนะครับ ซึ่งจะหา ชมได้ยากมากๆนะครับ พระที่เป็นพระแท้ๆนะครับที่สร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับ แล้วมาอยู่ที่มือเราให้เรามานั่งส่อง นะครับมันเป็นความภาคภูมิใจอีก แบบหนึ่งของคนที่ หลงไหลในเสน่ห์ของ พระกรุพระเก่า นะครับ เป็นเนื้อชินเงินครับองค์นี้ ถ้าส่องกับแดดด้วยกล้องส่องพระนะครับจะเห็นเนื้อในวาววับนะครับ แล้วก็มี เกล็ดที่ขึ้นมาคุมผิวด้านนอกนะครับแล้วก็จะมี ไขขึ้นมาบางๆนะครับ ตามมิติ ตามปฏิกิริยาของความเก่าของเนื้อ โลหะ ที่ทำมาเมื่อ หกเจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ ให้ชมกันหลายมุม นะครับ ผมนั่งถ่ายบนรถนะครับ พอรถติดแอร์ก็จะสั่นๆนะครับทำให้มือแล้วก็กล้องที่จับส่องนี่ก็ สั่นสายไปบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะฮะที่ ดูแล้วทำให้เกิด ตาลายๆนะครับ อยากจะได้เห็นเนื้อพระกับแดดส่องเข้ามาภายในรถนะครับ ผมก็จะพยายามจะให้ความสั่นน้อยที่สุดนะครับ จะพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ เป็นหลัง ลายผ้านะครับ เห็นไหมครับจะมี เกล็ด ขึ้นมาจากผิวพระ เพราะความเก่าของ เนื้อโลหะ ที่นำมาสร้างนะครับ จะมีไขผุดขึ้นมาจากด้านในนะครับมาคลุมกับเนื้อโลหะ นะครับอย่างเป็น ธรรมชาตินะครับ ซึ่งของปลอมนะครับ ของโรงงานที่ทำออกมา จะทำไม่ได้ แบบนี้นะครับ จะทำไม่ได้เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ คนที่ดูพระเป็นนะครับ ก็จะ ดูเป็นนะครับสำหรับที่คนที่ดูไม่เป็นก็ คงจะไม่เข้าใจกับรายละเอียด ของการดูพระกรุนะครับ ขอบพระคุณครับท่านที่ติดตามรับชม จนจบ คลิปนะครับ พระกรุนี้นะครับสนนราคานะครับ ก็อยู่ที่สภาพนะครับ แต่โดยทั่วไปก็เล่นหากันอยู่หลักหมื่นนะครับพระกรุนี้ เป็นพระกรุที่ขึ้นตามเจดีย์ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สมญานามก็คือ พระนางกำแพงเนื้อชิน นะครับ ขอบพระคุณครับผม